สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่นัท MYRO Gaming นะครับคาดว่าเพื่อนๆหลายคนนะครับน่าจะกำลังตามหานะครับเกี่ยวกับโปรแกรมแปลภาษาของเกม Chaos Zero Nightmare กันอยู่ใช่ไหมครับ วันนี้นะครับทาง LagoFast นะครับก็พร้อมแล้วนะครับที่จะเปิดให้บริการนะครับ One Click Translation จากทาง LagoFast นั่นเอง ซึ่งจะเป็นการแปล ทุกอย่างในเกม Chaos Zero Nightmare เลยนะครับไม่ว่าจะเป็น quest ต่างๆนะครับการ์ดนะครับความสามารถคำอธิบายเพิ่มเติมหลาย ๆ อย่างนะครับ ถึงแม้ว่าคำอธิบายอาจจะไม่ได้แบบเหมือนกับถูกต้อง 100%นะครับ แต่นัดมั่นใจว่าโปรแกรมนี้นะครับแล้วก็การแปลครั้งนี้นะครับจะทำให้เพื่อน ๆ เนี่ยเข้าใจนะครับ mechanic แล้วก็เหมือนกับรายละเอียดเล็ก ๆ น้อย ๆ ของเกมได้มากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับนัทจะพาเพื่อนๆไปดูนะครับว่าทำยังไงนะครับสำหรับ LagoFast นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะดาวน์โหลดแล้วก็ทดลองใช้ฟรีได้ 1 วันนั่นเองสำหรับใครที่ยังไม่เคยดาวน์โหลดนะแต่สำหรับใครที่เคยดาวน์โหลดแล้วนะครับเพื่อนๆสามารถที่จะใช้โค้ด MYROGAME ข้างล่างใน description ได้เลยนะครับส่วนลดกว่า 30%นะครับและยังไม่พอนะครับ LagoFast ยังมีฟังก์ชันอื่นๆสำหรับเกมอื่นๆด้วยนะครับโดยส่วนตัวนัทใช้และนัทก็ชอบมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็น VPN ในการที่จะมุดไปเล่นเกมต่างๆนะครับหรือโปรแกรมแปลภาษานะครับหรือแม้แต่กระทั่ง Twitch Drop โดยที่เพื่อนๆไม่จำเป็นที่ต้องดู Twitch Drop เพื่อนๆสามารถที่จะกดรับได้เลย เดี๋ยวนัทจะแนะนำให้เพื่อนๆกันนะครับว่าทำยังไงนะครับสำหรับการแปลภาษานะครับของเกม Chaos Zero Nightmare นะครับให้เพื่อนๆนะครับทำการดาวน์โหลดทาง LagoFast มานั่นเองนะครับและเพื่อนๆเข้าไปอะไรเรียบร้อยนะครับแล้วก็ให้คลิกที่เกม Zero Nightmare นะครับส่วนเซิร์ฟเวอร์อะไรเงี้ยเพื่อนๆสามารถเลือกได้ตามที่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับนัทก็จะเลือกเป็น Asia Japan นั่นเอง อย่าเพิ่งกด Boost นะครับให้เพื่อนๆกดไปที่ One Click Translation ก่อนแล้วก็กด I know นั่นเองนะครับแล้วก็เลือกภาษาตามที่เพื่อนๆต้องการนะครับสำหรับใครที่ลองใช้แล้วไม่ชอบเพื่อนๆสามารถที่จะมาแก้ไขก็คือไปกดที่ One Click Translation แล้วก็กด Restore กลับมานั่นเองนะครับนัทกด Apply Translation ไปนะครับเพื่อนๆรอแป๊บหนึ่งนะครับไม่ถึง 1 นาที มันจะทำการเหมือนกับแปลภาษาทั้งหมดของเพื่อนๆนั่นเอง อันนี้มันก็จะขึ้น 100%นะครับพอเพื่อนๆทำการแปลเสร็จแล้วนะครับ มันจะขึ้นให้คลิกโอเคนั่นเองนะครับ เพื่อนๆก็แค่ทำการกด boost ตรงนี้ไปนะครับพอเพื่อนๆทำการกด boost ตรงนี้ไปนะครับ ทางตัวเกมเนี่ยไอตัว LagoFast เนี่ยมันจะหาตัวเกมให้เพื่อนๆเลยนะครับพอเพื่อนๆหาเสร็จนะครับอ่ะ got it นะครับเพื่อนๆก็กด boost พอรอไปสักพักนะครับมันต้องกด boost ก่อนนะไม่งั้นมันจะไม่ทำงานนะครับเพราะว่าอย่างน้อยมันก็ช่วยอ่านเรื่อง FPS แต่คือเกมนี้เราไม่ได้ใช้พวกแบบFPS หรือว่า ping สูงอยู่ละพออย่างนี้พอเรากด boost เสร็จนั่นเองครับ boost เสร็จนะครับให้เพื่อนๆทำการกด start เกมเลยมันจะมาที่หน้านี้นะครับแค่นั้นและเพื่อนๆก็กด play เข้าไปนะครับและมันก็จะเปลี่ยนภาษาให้เพื่อนๆเลยนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึง
カオスゼロナイト
ทางตัวเกมก็จะเป็นอย่างนี้นะครับอ่ะปุ๊บนะครับหน้าจอแรกอาจจะยังไม่เห็นภาพนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆเห็นฟอนต์เนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆจะเห็นภาพแน่นอนว่ามันจะเปลี่ยนยังไงนะครับเพราะตอนแรกมันเป็นภาษาอังกฤษของนัทนะอ่ะปุ๊บกดไปนะครับ เดี๋ยวรอขึ้น start แป๊บหนึ่ง <laughs> มันก็รอนานแป๊บหนึ่งนะอ่ะ ตรงนี้นะครับเพื่อนๆก็ทัชไปนะครับอ่ะ
レノ
นี่เห็นไหม
中。
เปลี่ยนไปเสร็จหมดแล้วนะครับ เป็นภาษาไทยนั่นเองนะครับอ่ะยังไงก็ขอฝากไว้ด้วย อย่าลืมใช้โค้ด MYROGAME สำหรับ LagoFast นะครับผม